ประทับใจไหมครับ ครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องปายมากด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณต้าครับ น้องลาบูกี้ครับ เชิญอยู่กับเราต่อไปฮะกับเซอร์ไพรส์ต่อไปครับ อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์มากๆครับสำหรับคุณปายครับ ไม่รู้จริงๆครับว่าท่านนี้จะขึ้นมามอบช่อดอกไม้ครับ ขอเชิญคุณแม่เบญจวรรณเขียวขำครับ สวัสดีคุณแม่นะครับผมนึกว่าพี่สาวนะครับ เชิญครับ เชิญเลย โอ้ยเป็นแม่ลูกที่น่ารักมากเลย แน่นอนครับต้องเป็นที่ภาคภูมิใจครับ เป็นวันที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณแม่และครอบครัวนะครับอีกหนึ่งภาพนะครับ อีกหนึ่งภาพนะครับ ตรงกลางเลยเอาละครับ มองไปที่ตรงกลางนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่เบญจวรรณเขียวขำครับยินดีด้วยนะครับผม แล้วมาต่อกันครับ ยังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ครับ คนนี้มาไม่ได้ครับ แต่ว่าโอ้น่ารักครับ ส่งช่อดอกไม้มาครับ คุณนุ๊กธนดลครับมอบไปเลย นี่เป็นคนหน้าคล้ายที่สุดนะฮะในทีมงานของเรา นี่โอ้คุณนุ๊กน่ารักมากครับ อุตส่าห์ส่งช่อดอกไม้มาให้นะครับเชิญรับกลับด้วยนะครับผมเชิญรับกลับด้วยครับ โอเคได้เลย ต่อไปก็ถึงเวลาที่เราจะมาเฉลิมฉลองวันนี้แบบทางการกันนะฮะด้วยแชมเปญ toast ของเราครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของบริษัท Sosis Global Group จำกัดขึ้นมาบนเวทีครับ จัดที่นะครับ แล้วก็แจกแก้วแชมเปญนะครับ ให้กับทุกท่านบนเวที และเราจะมาฉลองพร้อมๆกันนะครับ กับวันนี้วันยิ่งใหญ่ครับ Let's go Cheers ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมกับแบรนด์โซซิสฮะและพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ครับ คุณป๋ายปายโอริโอ้ครับ กับวันที่ยิ่งใหญ่ครับ เราได้เปิดด้วยการฉลองแชมเปญ toast ชนมากันเยอะมาก มาให้กำลังใจนะครับ แล้วก็มาทำข่าวประชาสัมพันธ์ของอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพนะครับ ขอวิดีโอครับวิดีโอตรงนี้เลยนะครับผมมองข้างล่างครับอ้าวเชิญสาม สอง หนึ่งไปเลยโบกมือขอเชิญคุณพิงกี้ด้วยนะครับ คุณพิงกี้ครับเชิญ
ถ่ายเลยก็ด้วยถ่ายก่อนค่ะ